ก็สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ก็จะพาไปเยี่ยมชมเพื่อนพรานขาเหล็กนะครับ อีกคนหนึ่งนะ ที่พิการนะนะมีขาอีกข้างหนึ่งเพราะอีกข้างหนึ่งขาดนะครับ แกบอกว่าดีนะครับ หมากัดไม่เจ็บแกบอกนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปทางการใช้ชีวิตนะครับหลังจากที่ พิการกลับมาเนาะ แต่ถ้าเรามองโลกในแง่บวกมันก็ ใช้ชีวิตอยู่ได้ดีนะครับเดี๋ยวไป พบกับพรานขาเหล็กครับผม โอเคครับเพื่อนๆ
ตอนหัวค่ำมันเท่าใดเลย
อืม
โอ้ยพอดึกๆมาล่มแห้งมานี่
บ่ได้เปิดไฟให้กิเลสเลยว่าแต่มันสิเช้าเย็น เล่มหวยวะ ตอนนี้เขากำลังไถ สวนของไร่โอ๊ตขาเหล็กครับ นำรถไถมาปรับดิน ลงค้างเพื่อจะปลูกข้าวโพดนะ แซมต้นกล้วย ไถทับ ต้นฟักทองไปเลยครับ เดินดูแล้วไม่เจอลูกนะ เมื่อวานมันเด็ดยอดไปแกงเลียงครับ น้องไฟต้มไก่ป่ะครับ
ต้มไก่ครับ
อ๋อ
ขาไข่ต้มไก่มื้อนี้
น่ะ
ไก่บ้านไก่บ้าน
ของแท้
แซ่บน้ำกันแซ่บน้ำกันครับพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ละชีวิต <laughs>
<laughs>
ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ละพี่น้องเอ้ย
เออ
นี่แหละชีวิตลูกทุ่ง ของแท้นะครับชีวิตลูกทุ่ง
เขาคิดว่าเขากินกินอยู่ในป่าเขากินเรื่องไว้เด้ในป่า
หน่อยมีซ้ำใดใส่ซ้ำนั่นนี่บ่
เมื่อมีอะไรอยู่ในป่าเขาคิดว่าอยู่